ข่าวดีธกส.จ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบไร่ หรือรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทวันนี้ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศ ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยนะคะ ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารความคืบหน้า การจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทนะคะ ซึ่งก็มีข่าวออกมาแล้วนะคะว่าวันนี้มีการโอนเงินจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ซึ่งก็เมื่อช่วงเช้านะคะ คุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ได้โพสต์บนเพจ Facebook ของตัวเองว่า ได้ข่าวว่าเงินช่วยเหลือเกษตรกรข้าว ห้าร้อย บาทต่อไร่ออกวันนี้ ไม่มีแหล่งข่าวอ้างอิง เกษตรกรได้กันหรือยังครับ สายๆจะตรวจสอบเพื่อยืนยันให้ครับ และล่าสุดนะคะวันนี้นะคะ ล่าสุดวันนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ยืนยันนะคะว่าวันนี้ธกส.นะคะ จ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาท ไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบไร่ หรือรับสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้โพสต์บนเพจ Facebook ว่า ธกส.เริ่มจ่ายเงินวันนี้ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละห้าร้อยบาท ไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.แจ้งเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตและกระตุ้นให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี ในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน วงเงินกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงแล้ววันนี้ วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม จำนวนกว่า สี่แสน ครัวเรือน จำนวนเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท และนี่นะคะก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องชาวนาค่ะ ซึ่งทางรองโฆษกรัฐบาลนะคะ ก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าธกส.จ่ายเงินวันนี้ให้กับชาวนานะคะ ไร่ละห้าร้อยบาทกว่า สี่แสน ครัวเรือนค่ะทางช่อง Puija นะคะ ก็อยากรู้เช่นกันนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวนาได้รับกันจริงหรือไม่นะคะ ใครได้รับแล้วบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ พอ Puija เห็นนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ มีแต่คนบอกว่ายังไม่ได้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Puija ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไปนะคะ Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Puija ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ